สังคมของเรานะคะ เดี๋ยวเราถ่ายภาพร่วมกันค่ะ ซึ่งเราก็เชื่อว่าตลอดในวันที่ 24-28 เมษายนนี้นะคะ Use Loop Repeat with Loopers แล้วก็ @loopers.shop เนี่ยนะคะ จะเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยน แล้วก็ส่งต่อแรงบันดาลใจในการขับเคลื่อนเรื่องของความยั่งยืนที่เข้าถึงได้ง่าย แล้วก็เป็นพลังดีๆนะคะ ให้กับทุกๆคนได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะความยั่งยืนทั้งหมดของมุมมองและวิถีชีวิตของ Loopers นะคะ ซึ่งมีความฝันที่ยิ่งใหญ่เลยไม่หยุดอยู่เพียงแค่เรื่องเสื้อผ้าก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่านับถือแล้วก็น่าประทับใจมากเลยนะคะและแตงเชื่อว่าในวันนี้ค่ะ เราเห็นตรงกันแล้วนะคะ ว่าการผลักดันเรื่องของความยั่งยืนเกิดขึ้นได้อย่างแท้จริง เป็นความท้าทายที่ไม่ใช่เฉพาะแค่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ว่าทั่วโลกค่ะต้องช่วยกัน ก็เลยนำมาสู่การตั้งคำถามและความกังวลนะคะ ว่าตัวเราเองสามารถทำอะไรได้บ้าง เพื่อสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นจริง เพราะฉะนั้นค่ะ แตงขอเรียนเชิญ speaker ท่านถัดไปนะคะ ที่จะมาแชร์มุมมองทั้งในภาพใหญ่แล้วก็ภาพใกล้ตัว ในหัวข้อ Sacrifice for Sustainability คนวันนี้ต้องสละอะไรเพื่อหวังให้โลกดีในวันหน้าค่ะ เรียนเชิญคุณทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ครับสวัสดีทุกท่านนะครับ ผมคงต้องขอเริ่มต้นด้วยการขอบคุณชาว Loopers นะครับที่ให้มีโอกาสได้มาพูดในวันนี้ ก็คงต้องออกตัวก่อนว่าตัวเองก็ใส่เสื้อมือสองมาโดยตลอดนะครับแต่ ไม่ได้อินเพราะสิ่งแวดล้อมครับต้องออกตัวตอนนี้ เพราะว่าชอบในวงดนตรีนะครับ อย่างตัวนี้นี่น่าจะเป็น ที่ตลาดนัดดูซามิแลที่ปัตตานี แล้วราคามันขึ้น เก็บแล้วราคามันขึ้น บางทีซื้อ 500 ขายได้ 5,000 มาก เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครอยู่ในวัยเด็กๆซอฟย้อนไปทั้ง 20 ปีที่แล้วก็จะเห็นผมอยู่ที่ตลาดนัดจตุจักรนะครับ ซื้อเสื้อ วงดนตรีบ้าง ซื้อกางเกงยีนมือสองบ้าง คราวนี้ คำถามต่อมามันก็เลยมาต่อว่าแล้วมาอินในเรื่องเกี่ยวกับ use loop repeat หรือเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมได้ไง ถ้ามันไม่ได้มาจากเสื้อผ้ามือสองที่มาใส่อย่างที่ชาว Looper ชวนมาในวันนี้ ผมมาอินเอามาก็ตั้งแต่เป็นสสนะครับ แล้วพอเป็นสสเนี่ยมันได้เห็นภาพได้เห็นงบประมาณ ได้เห็นสถานการณ์ของประชาชนเนี่ยอย่างที่คนเป็นผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็น ซึ่งก็คงจะนำประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังเพื่อให้ตรงกับโจทย์ที่ทาง Looper ต้องการให้พูดนะครับ Looper ให้โจทย์ผมมาว่า Sacrifice for sustainability หรือว่าเราต้องเสียสละอะไรบ้างเพื่อให้โลกดีในวันข้างหน้า ตอบสั้นๆให้ตรงคำถามเลยก็คือผมคิดว่าเสียสละทางสังคมอันที่หนึ่ง เสียสละทางเศรษฐกิจอันที่สองแล้วก็เสียสละทางการเมืองอันที่สามนะครับใช้เวลาไม่เกิน10 นาทีในการเล่าประสบการณ์ว่าพอเป็นสสขึ้นมาแล้วปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เคยคิดว่ามันไกลตัวมันใกล้ตัวอย่าง แต่คราวนี้มันไม่ได้อยากเล่าอย่างเดียวเพราะเราต้องการให้มันเป็นลูปใช่ไหมผมจะถามคำถามแล้วก็ให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการทอล์กของผมในวันนี้เรามาเริ่มต้นด้วยคำว่าเสียสละทางสังคมหรือที่เรียกว่า social sacrifice วันนี้มีครูลูกกอล์ฟอยู่ต้องมีสองภาษานะครับว่าไอ้ social sacrifice นี่มันคืออะไร ใครในที่นี้เคยเดินทางไปบ่อขยะในประเทศไทยบ้างครับ บ่อขยะแรกที่ผมเคยไปคือบ้านของครูลูกกอล์ฟที่สงขลา อันที่สองคือ บ่อขยะ อ่อนนุชนะครับลองจดไว้นะเผื่อใครอยากจะ Google ดูตอนนี้บ่อขยะแพรกษาใหม่สมุทรปราการนะครับบ่อขยะที่ภูเก็ต ถ้าเป็นบ่อขยะแพรกษาใหม่เนี่ยผมเชื่อว่ามัน 2,000 กว่าตันนะขยะถ้าเอามาตอนนี้มันสูงกว่าเท่าที่เรายืนตอนนี้บ่อขยะสูงเท่าเซ็นทรัลเอมบาซีมันมีจริงในประเทศไทยนะ มันเยอะขนาดนั้นและนี่คือ มีคนที่เสียสละมากกว่าที่พวกเรามานั่งคุยกันอยู่ตรงนี้ก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ตามพื้นที่เหล่านั้นพอดีพื้นที่เหล่านั้นเป็นสสของพรรคก้าวไกลหมดเลยคราวที่แล้วส้มเกือบทั้งแผ่นดิน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ต่างๆเนี่ยผมก็ได้เดินทางลงไปดูไม่ว่าจะเป็นอ่อนนุชก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่แพรกษาใหม่สมุทรปราการก็ดีไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตก็ดีแต่ละอันเนี่ยมันเป็นพี่น้องประชาชนข้างๆบ่อขยะที่ผมพูดอยู่นี้เนี่ยเป็นโรงเรียนอนุบาลนะครับ แล้วก็มีประชาชนจำนวนมากที่บ้านอยู่ในพื้นที่จำนวนนั้นที่มันมาจากบ่อขยะที่มันไม่ได้รับการบริหารจัดการกันอย่าง เหมาะสม ปีหนึ่งประเทศไทยมีขยะมูลฝอยเท่าไหร่ครับ25 ล้านตัน แปลว่า พวกเราทุกคนโดยเฉลี่ยนะ ต่อวันต่อคนเนี่ยผลิตขยะกันวันละคนละ1 กิโล เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราไม่เสียสละบ้าง เพราะต้องยอมรับนะว่าการที่เรามายืนกันอยู่ที่ตรงนี้นะเราเป็นอภิสิทธิชนที่มันมีโอกาสที่ได้มาอยู่ตรงนี้แต่มันมีคนอีกจำนวนมากที่สงขลาที่สมุทรปราการที่ภูเก็ตที่อ่อนนุชใกล้ๆขนาดนี้ที่เขาไม่สามารถที่จะเลือกว่าเขาจะอยู่ที่ไหนได้เขาไม่สามารถย้ายบ้านได้ไม่สามารถย้ายรหัสไปรษณีย์ได้ไม่สามารถที่จะย้ายพื้นที่ได้เขาต้องเสียสละเพราะขยะที่พวกเราผลิตอยู่ทุกวันนี้ และไม่สามารถที่จะบริหารจัดการได้ และให้มันกองสูงขึ้นขนาดเท่าตึกเอมบ s ซีที่เรายืนอยู่นี้ แล้วเวลาไฟมันไหม้ทีหนึ่ง หรือเวลาที่มันน้ำท่วมทีหนึ่งเนี่ยบ่อขยะที่อยุธยาทีหนึ่งเพิ่งเข้ามาในหัว พอน้ำมันท่วมจากอยุธยาเข้ามาแล้วบ่อขยะอยู่แค่ล้านอยู่ตรงนี้เนี่ย แล้วถ้าเกิดน้ำมันเข้ามากับขยะทั้งหมดเนี่ยมันจะมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นการเสียสละทางสังคมตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนชาวบ้านจำนวนมากกำลังเสียสละเพราะพวกเราผลิตขยะกันโดยเฉลี่ย วันละ1 กิโลต่อวันคำถามที่เราต้องถามตัวเองและง่ายที่สุดก็คือว่าเราจะสามารถทำยังไงที่อย่างน้อยต่อวันเลย ครึ่งหนึ่ง ถ้าเกิดเราไม่ลดขยะกันคนละครึ่งนี่ สวรรค์บนดินที่เราเรียกว่าประเทศไทยจะกลายเป็น garbage paradise เหมือนอย่างที่คนเขาเรียกภูเก็ตอยู่ตอนนี้ ภูเก็ตเหมือนกัน อันนี้อาจจะข้ามกันระหว่างการเสียสละทางสังคมและการเสียสละทางเศรษฐกิจ social sacrifice กับ economical sacrifice เราอยากให้คนมาเที่ยว เพราะมันทำให้ GDP เราสูงขึ้น มันทำให้รายได้เข้าประเทศมากมายมหาศาล แต่คนที่รับเคราะห์จากขยะที่มาจากการท่องเที่ยว คือพี่น้องชาวภูเก็ตนะ
ที่ไปเล่นสงกรานต์นะครับ
พี่น้องชาวภูเก็ต พี่น้องชาวภาคใต้สมุยด้วยเนี่ย ก็คือรับผิดชอบทั้งค่าครองชีพที่สูงมากขึ้นนะครับ ค่าเช่าบ้านที่สูงมากขึ้น โรงพยาบาลที่แออัดมากขึ้น โรงเรียนที่มันไม่มีความพร้อมมากขึ้น และขยะที่มากขึ้นจากการท่องเที่ยว รัฐบาล สัญญาว่าจะไม่การเมืองไปมากกว่านี้แล้ว แต่คุณเชิญสสมาคุณก็ต้องรับผิดชอบเลย ว่าใช่รวมถึงพวกผมด้วย เราอยากได้ รายได้ทางเศรษฐกิจ เราอยากได้รายได้จากการท่องเที่ยวเยอะๆแต่เราลืมเรื่องพวกนี้ไปหมดกับคนที่เสียสละพี่น้องชาวภูเก็ตพี่น้องชาวเชียงใหม่ พี่น้องชาวสมุย พี่น้องชาวกระบี่ พี่น้องชาวชลบุรี ที่เสียสละเพื่อที่ในนามของ GDP ให้มันโตขึ้นเรื่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆ แต่ ไม่มีใครที่จะไปดูแลเรื่องของขยะเรื่องเกี่ยวกับมลพิษที่มันเกิดขึ้นจากการท่องเที่ยวเหล่านั้น
แฟนคลับคุณทิมมา
ถ้าจะมาพูดกันเรื่องเสียสละที่สองก็คือการเสียสละทางเศรษฐกิจให้เต็มๆ
เนี่ยทั้งหมดอะ แต่ก็ไม่ได้เชิญ
เรารับได้ไหมกับ
แต่เขารู้จักกู
ราคาสินค้า อุปโภคบริโภคที่ต้องสูงขึ้นสัก 10-15% เพราะการที่จะแบนไม่ให้ข้าวโพดจากเมียนมาเข้ามาในประเทศไทยมันทำได้ง่ายหรอก แต่เราต้องไปหาข้าวโพดที่มันแพงมากขึ้น แล้วต้นทุนอาหารสัตว์ก็จะมากขึ้น วัตถุดิบอาหารสัตว์ก็จะมากขึ้น เนื้อสัตว์ก็จะแพงมากขึ้น เนื้อที่ เปปปิน่าใช้อยู่ตรงเนี้ยมันก็ต้องราคามากขึ้น เราก็ต้องจ่ายมากขึ้น น้ำมันพืช น้ำมันปาล์มพูดให้ตชัดๆที่มาจากการเผาป่า reforestation ที่เกิดขึ้นที่มาเลเซียที่บางทีเผามาก็ถึงสงขลาเช่นเดียวกัน หรืออินโดนีเซีย เรามีmechanism แบบนี้ไหมที่เราบอกว่าเฮ้ยเราต้องการที่จะจัดการกับปัญหาขยะพวกนี้ทั้งหมด แต่ ปัญหาทางเศรษฐกิจที่มันจะตามขึ้นมาก็คือว่า inflation หรือว่าเรื่องของราคาสินค้าที่มันจะสูงขึ้นตามขึ้นมาเราคิดถึงเรื่องตรงนี้แล้วกันผมยังต้องพูดให้ชัดถ้อยชัดคำและพูดแบบว่าทุกโต๊ะว่าปัญหาทางสิ่งแวดล้อมเนี่ยราคาสูงมากกว่าไอ้ราคาสินค้าที่มันจะต้องเพิ่มนะแต่สำหรับพวกเรามันไม่มีปัญหาไงถ้าหมูเพิ่มขึ้นมากิโลละ20-30 บาทต่อกิโลอะไรพวกนี้เราสามารถอยู่ได้แต่ชนชั้นล่างชนคนที่เขาต้องทำข้าวขาหมูขายอยู่ที่สีลมห่างจากตรงนี้ไม่ไกลเนี่ยเขาจะรับผิดชอบยังไงเราควรที่จะแบนพลาสติกออกไปเลย single use ไม่เอาอีกแล้วสำหรับพวกเราไม่มีปัญหาครับเดินไปนิดหน่อยเดี๋ยวเราก็มีปิ่นโตมีทั้งไอ้เทอร์โมน้ำอะไรใช้ได้แต่คนที่เขาทำข้าวก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่อยู่ที่เยาวราชตอนนี้เนี่ยเขาบอกไม่ให้ใช้ฉันใช้พลาสติกแล้วจะให้ฉันทำอะไร คือเวลามันพูดมันง่ายไงแต่เวลาพอเอาที่จะให้ทำเนี่ยคุณต้องนึกถึงไอ้ความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่ในประเทศนี้ด้วยเช่นเดียวกันว่ามันมีคนที่จะต้อง sacrifice มากเหมือนกันมันไม่ใช่มีแค่ตัวเราเอง ตอนนี้เมื่อคุณเห็นภาพว่ามันจะต้องเสียสละทางสังคมแบบไหนมีคนที่เสียสละอยู่ณปัจจุบันแทนพวกเราอยู่ตอนนี้ที่เราก็ต้องหาเวลาที่ต้องคิดดูว่าเราจะเสียสละแทนพวกเขามากยังไงนะเพื่อให้มันเกิดความเท่าเทียมกันมากขึ้นเสียสละทางเศรษฐกิจมากยังไงที่บางทีเราก็จะต้องเสียสละบ้างด้วยเช่นเดียวกันเนี่ยมันคือความเสียสละทางการเมืองครับ คำถามที่จะถามต่อไปในหัวข้อนี้ก็คือว่าคุณคิดว่าสิ่งแวดล้อมกับประชาธิปไตยเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันหรือเปล่า Democracy กับ environment เป็นเรื่องเดียวกันหรือเปล่า แต่ใครคิดว่าไม่เกี่ยวข้องกันยกมือให้หน่อยครับ ไหนคิดว่าใครคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันยกมือให้หน่อยครับ แสดงว่าผมมาพูดถูกเวทีมาก โรงงานขยะ ในประเทศไทยไม่ต้องขอ EIA นะครับ โรงงานขยะที่แทนที่จะเอามาช่วยเรื่องการฝังกลบใช่ไหมครับในเมื่อถ้าเราทุกคนช่วยกัน มีจิตสำนึกได้เรามาขอร้องซึ่งกันและกันเรามีอินฟลูเอนเซอร์มาพูดเชิญชวนให้ทุกคนลดขยะกันให้ได้ครึ่งหนึ่งจากวันหนึ่ง1 กิโลให้เหลือแค่ครึ่งกิโลพอเนี่ย แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยในเชิงมหภาคถ้ามันไม่มีกฎหมายถ้ามันไม่มีนักการเมืองที่ มีความเป็นประชาธิปไตยในการแก้ไขปัญหาแบบนี้มันเป็นไปไม่ได้ ในช่วงที่ประเทศไทยไม่ได้เป็นประชาธิปไตยโรงงานขยะในประเทศไทยไม่ต้องขอใบอนุญาตและไม่ต้องตรวจสอบทางสิ่งแวดล้อมนะครับ เขาบอกว่าถ้าสูงกว่า10 ตันต้องขอถ้า 9.9 ไม่ต้องขอครับ ศรีธนญชัยมากประเทศไทย เพราะฉะนั้นพอมันมีโรงงานกำจัดขยะเนี่ยมันไม่ได้ช่วยให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นมันทำให้สิ่งแวดล้อมแย่ลง ไปที่สงขลาไปที่เชียงใหม่ไปที่เชียงรายพอจะมีโรงงานกำจัดขยะมาทุกคนหยีหมดไม่เอา เพราะว่าแทนที่มันจะเป็นโอกาสในการแก้ไขปัญหาที่จะช่วยกัน use ช่วยกัน group ช่วยกัน repeat และทำให้แยกขยะอะไรได้ดีขึ้นทุกคนบอกว่าพอคุณทำมาแบบนี้นะมันยิ่งแย่ไปกว่าเดิมฉันไม่ต้องการคือแบบแค่ไปปุ๊บแล้วมันเหมือนกับเผาปลาร้าไปด้วยพร้อมกับเผาขยะไปด้วยเพราะมันแยกขยะมาได้ไม่ดีพอเนี่ยคนที่อยู่รอบๆมันไม่มีใครทนได้มันไม่สามารถที่จะทนได้ขนาดนั้น แล้วเสียสละทางการเมืองก็คือต้องเสียสละเพื่อที่จะต้องงัดกับนายทุน ต้องกล้าที่จะงัดกับนายทุนเพราะว่ากฎหมายสำคัญสำคัญ 3-4 อันกฎหมายอันที่หนึ่ง กฎหมายพรบอากาศสะอาด ก็คือพูดง่ายๆสู้กับนายทุนอ้อยกับนายทุนข้าวโพด อันที่สองพรบ PRTR ทุกวันนี้พอมันมีกากที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมอย่างแคดเมียมที่มาเราไม่รู้เลยอยู่ที่ไหนต้องรอให้ค่อยมันโผล่ที่อันแต่ถ้าเกิดกฎหมาย PRTR เนี่ย Pollution Release Transfer Registration หมายความว่าเราจะสามารถมองเห็นตลอดเวลาว่าตอนนี้สารเคมีที่มัน รุนแรงที่มันอันตรายที่มันไม่ดีต่อสุขภาพที่มันทำลายสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยทุกวันนี้เนี่ยเปิดขึ้นมามันจะเห็นขึ้นมาเลยว่ามันมีอะไรอยู่ที่ไหนบ้างไม่งั้นเดี๋ยวพอ โรงงานที่สมุทรปราการระเบิดทีหนึ่งเราก็เพิ่งมารู้โอ้โหเก็บสารเคมีเยอะขนาดนี้เหรอออกแคดเมียมเดี๋ยวไปอยู่ที่ชลบุรีบ้างเดี๋ยวไปอยู่ที่บางซื่อบ้างเดี๋ยวไปอยู่ที่ตากบ้างเราก็เพิ่งมารู้กันว่าอ๋อตกลงมันมีอยู่เยอะขนาดนี้เลยเหรอถ้าเกิดมันไม่มีกฎหมายแบบนี้เนี่ยต่อให้เราลดแค่ไหน ต่อให้เรา loop แค่ไหนต่อให้เรา repeat แค่ไหนต่อให้มีผู้ประกอบการที่มีโอกาสแล้วก็เอามารีไซเคิลทำเป็นเสื้อผ้าทำอะไรมันแค่ไหนมันแก้ไม่ได้ มันคือจุลภาคมากๆแล้วมันยิ่งยังอยากจะชวนทุกคนเนี่ยคราวหน้าไปจัดเวทีพูดที่บ่อขยะให้ทุกคนได้เห็นภาพว่าแล้วคุณจะเข้าใจว่ามันเกินกว่า พวกเราจริงๆมันคือต้องให้การเมืองต้องให้ประชาธิปไตยเป็นคนแก้ในการที่จะแก้ไข อันที่สามอย่างเช่นพรบ climate change ที่บอกว่าโรงงานจะต้องกดแคปในการปล่อยคาร์บอนออกมาเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นมันไม่มีอะไรที่ keep them accountable แล้วเนี่ย ต่อให้พวกเราจะ accountable แค่ไหน มันก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ขอสรุปตรงนี้ว่าสิ่งสำคัญว่าถ้าเกิดเราอยากที่จะมีโลกที่ดีกว่าส่งต่อไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานของเรา มันต้องเสียสละทั้งด้านสังคม เสียสละทั้งด้านเศรษฐกิจแล้วก็เสียสละทางด้านเกี่ยวกับการเมือง เพื่อที่จะให้ประเทศไทยเนี่ยยังมีโอกาสที่จะเป็นผู้นำในเรื่องเกี่ยวกับ sustainability แล้วก็เป็นผู้นำในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่อไปและสิ่งที่สำคัญที่สุดมันคือไอ้ความเหลื่อมล้ำที่มันมีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ใช่เหลื่อมล้ำแค่ความยากจนแต่ว่ามันกลายเป็นความเหลื่อมล้ำทางด้านเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ ทำให้คนแต่ละกลุ่มแต่ละชนชั้นในประเทศไทยเนี่ยไม่ได้มีโอกาสที่ดีเท่ากับพวกเรานะครับก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ครับขอบคุณมากครับ
ขอเสียงปรบมือให้คุณวินด้วยนะคะ ก็ฟังแล้วรู้สึกประทับใจมาก